สูงมาก
Rock climbing at Main Wall. วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆ ไปปีนผาจำลองกันค่ะ ตั้งอยู่ด้านหลังสถานีตำรวจภูธรเชียงใหม่ มาถึงแล้วก็ทำการลงทะเบียนกันก่อนเลยค่ะ ลงทะเบียนเสร็จก็รับรองเท้า จากนั้นก็ใส่อุปกรณ์ safety ค่ะ เพราะว่าการปีนผาความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญค่ะ วันนี้เรามีพี่มิกเป็นโค้ชให้เราค่ะ คนนี้ค่ะพี่มิก แล้ววันนี้เรามีพี่นีนามาร่วมปีนผากับเราด้วยค่ะ พี่นีนาเป็น sport girl เป็นนักจิมนาสติกลีลาของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ และขั้นตอนแรกพี่มิกสอนการ rolling เวลาลงจากผาค่ะ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วเราลองปีนผากันเลยค่ะ เป็นการปีนผาแบบ top rope หน้าผามีความสูงประมาณ 12 เมตร พอไปถึงขั้นบนหนูตัวเล็กนิดเดียวเลยค่ะ เราต้องใส่ผงชอล์กเพื่อการมือลื่นด้วยค่ะ ถึงตาพี่ Phoenix บ้างแล้ว พี่มิกจะคอยบอกช้าๆ ไม่ต้องรีบเพราะพี่มิกจะคอย safety อยู่ข้างล่าง ไม่ต้องกลัวตกเลยนะคะ อันนี้พี่ Phoenix เล่นสีเหลืองแอบยากหน่อยค่ะ หน้าผาจะเป็น curve ออกมาค่ะ คล้ายๆกับสีแดงของหนูที่มี curve ออกมาเช่นกันค่ะ ส่วนสีเหลืองๆนี้เป็นการปีนแบบ auto belay ค่ะ auto belay ไม่จำเป็นต้องมี partner เพราะมีรอกอยู่ด้านบนค่ะ ช่วยป้องกันการตก และช่วยเราลอยตัวลงมาเองค่ะ ตอนลงมาแอบเสียวอยู่เด้อ station ต่อไปเป็นปีนแบบ bouldering ค่ะ bouldering ไม่ต้องใช้เชือก เพราะไม่สูงมากตอนตกมามีเบาะรอง support แต่ก็ปีนยากอยู่นะคะ พอพี่มิกสอนเสร็จเราก็เล่นฟรีสไตล์ได้เลยค่ะ ดูพี่นี้หนาปีนมะพร้าวเก่งมากเลยค่ะ เราเล่นประมาณเกือบ3ชั่วโมงก็หิวสิคะ เลยไปกินขนมอร่อยๆค่ะ ที่นี่ค่ะ London Bakery อยู่แถวแถวคูเมืองเชียงใหม่ค่ะ มีขนมเยอะมาก จบคลิปนี้แล้วหนูขอไปซ้อมขี่ม้าก่อนนะคะ บ๊ายบาย